วรรค์ที่ตลาดมารวย
ครับ ขนมจีนเนี่ยมึงรู้ไหมว่าเป็นอาหารของประเทศอะไรเป็นเมืองชนชั้นไหนรู้ไหม
มึงจะล่อให้กูตอบจีนแน่นอน
ไม่ใช่จีน เอาเรื่องจริงๆ
มึงจะล่อให้ตอบว่าอะไร
คือของคนมอญนะ
อ่า
ขนมจีนเนี่ยเป็นของคนมอญจริงๆอะภาษามอญเขาคือ ขนมจิน
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่
ขนอมขนอมนี่คอควายนอหนูออ่างหมอมาขนอมจิน
อันนี้เป็นสิ่งที่ตั้มรู้มาตั้งแต่ตอนเรียนเลย
สมัยเรียนกูเป็นเด็กชอบอ่านหนังสือคุณพ่อคุณแม่คุณฮะ
ใช่เอามือถือมาดูดิ เอามือถือมาดู
ทำไมเอ่ย ขนมจีนโดม
ไม่อยากรู้ว่า search เมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ search กูจะมา search อะไรอะให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยอะ
อ่ะดู ไหน
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยอะ
มึงลบไปแล้วเมื่อกี้มึงเอามือเขี่ยอย่างนี้เลย มึงเป็นคนอย่างนี้
อะไรเอ่ย
มึงไม่จริงใจเท่ากับคุณฮาเล่เขาเมื่อกี้มึงทำ top มึงมัน top หนึ่งไม่ได้มึงอะ
ขนมจีนของกูยังอยู่นะ
เพราะมึง search
ไม่ได้ search โดมมันเป็นความรู้เด็กเบื้องต้นเลย
เดี๋ยวเทปต่อไปถ่ายมาม่าเผ็ดมึงก็ search มาม่า